เจ้าบ้า
คิดว่าพลังโจมตีแบบนั้นจะพอหรือไง เตรียมตัวโดนอัดเข้าที่ลิ้นปี่ได้เลย บ้าเอ้ย
อะไอ้เจ้านาย เวกนี่มัน ไอ้เจ้านาย อยู่ไหนอ่ะ พลังของเจ้านายค่อยๆหายไปแล้ว ข้าชนะ อย่างที่คาดไว้ แกไม่ทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ ข้ารู้มาตลอด ว่าร่างของแก จะไม่หายไปง่ายๆแบบนั้น ยิ่งกว่านั้น ถ้าร่างนี้เป็นภาชนะที่เก็บเศษเสี้ยว ของเทพที่ถูกลืมเอาไว้ได้ทั้งหมด มันก็ชัดเจนว่า ร่างกายของแก จะเหนือกว่าพวกเทพจอมปลอมจำนวนนับไม่ถ้วน ดังนั้น แกจะกลายเป็นเครื่องสังเวยที่ยังมีชีวิตให้กับพระเมสสิยาที่กำลังจะมา และได้รับเกียรติอันไม่มีที่สิ้นสุด จากการถูกเก็บเกี่ยว ทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ มันชัดเจน ว่าแกไม่สามารถ เอาชนะชีวิตทั้ง 9,999 ชีวิต ของข้าได้ บัดนี้ ร่างกายของเจ้า จะตกเป็นของข้า
ใครบอก รีบอ้าปากสิวะ มัวทำบ้าอะไรอยู่ เปิดใช้งาน skill คำสาปโลหิต
นี่มันบ้าอะไรกัน ไอ้เวรนี่ มันเล่นสกปรกอีกแล้ว
จริงๆเลย เจ้านี่มันน่ารำคาญจริงๆ
ก้อนตกใจมากเลยนะ ไอ้เจ้านาย
ไอ้นี่มันดึงฉันไปแบบไม่ทันตั้งตัวนะสิ แต่เอาเถอะ ต้องขอบใจนาย ฉันเลยไม่ต้องสร้างตุ๊กตาขึ้นมา
คำอธิบายเมื่อพลังชีวิตของเป้าหมายต่ำกว่า 25% ใช้มานาครึ่งหนึ่งของปัจจุบันเพื่อร่ายคำสาปที่ผูกมัดร่างกาย
แต่ต้องรอให้พลังชีวิตต่ำกว่า 25% ถึงจะใช้งานได้เหรอ มันก็เกินไปหน่อยนะ คนที่ใกล้ตายจะมีประโยชน์อะไรล่ะ
แก ไอ้เวร
อย่าขยับ ถ้าไม่อยากตายแล้วก็ แกใช้พลังไปมากแค่ไหน ถึงยังรอดหลังจากรับการโจมตีนี้ไป สิ่งที่แกทำมันไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ทำกัน ฉันสาบานเลย อ้อ ก็จริง นายไม่ใช่มนุษย์ตั้งแต่แรกแล้ว สิ่งที่พวกนอกรีตอย่างแกบูชา นี่มันเกี่ยวกับเจ้าแห่งปีศาจทั้งเจ็ดหรือเปล่า สิ่งที่แกอัญเชิญออกมา ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เจ้าแห่งปีศาจทั้งเจ็ดเลี้ยงดูไว้เหมือนกัน ตอบฉันมาสิ
ฟังนะ รุ่งอรุณได้มาถึงแล้ว แม้ว่า ภาชนะของแกจะยิ่งใหญ่ อย่าได้ หยิ่งยโส คิดว่ามันพิเศษอะไร แผนการยิ่งใหญ่เสร็จสิ้นแล้ว พวกเราจะลุกขึ้นอย่างเด็ดขาด และสร้างกองทัพ เทพเจ้าจอมปลอม ที่ถูกลืมของพวกแก จงหวาดกลัวเสียเถิด ผลของความศรัทธาเล็กน้อยของแก จะนำมาซึ่ง การทำลายล้างของโลกนี้
ไอ้บ้านี่ มันวางแผนจะทำอะไรอีกแล้ว
แจ้งเตือนคุณได้สังหารร่างโคลนของอเลสเตอร์แล้ว แจ้งเตือนคุณได้ทำลายเศษเสี้ยวเวทมนต์ที่ทรงพลังแล้ว แจ้งเตือนได้รับค่าประสบการณ์ แจ้งเตือนเลื่อนขึ้นสู่เลเวล 72 แจ้งเตือนเคลียร์ quest เงื่อนไขแห่งพันธสัญญาสำเร็จแล้ว แจ้งเตือนกลับไปหากษัตริย์ภูตโอเบลอนเพื่อรับรางวัล
ชิ level up แล้วและเคลียร์ quest ได้ แต่ฉันก็ยังไม่รู้สึกดีใจอะไรเลย ลมหายใจของเนโฮชทาน ต้องทนรับการปรากฏตัวของเศษเสี้ยวเวทมนต์ทรงพลังอีกด้วย พลังที่เทพชากามอบให้นั้นมหาศาลก็จริง แต่ว่า ถึงจะมีพลังขนาดนั้น แต่ฉันก็แค่ชนะหมอนั่นไปนิดเดียวเองเท่านั้น นี่คือระดับของฉันในตอนนี้ ฉันนึกว่าตัวเองมาถึงเลเวลสูงแล้วซะอีก ไอ้ก้อน ไปกันเถอะ รับทราบไอ้เจ้านาย อู้ฟู่เบ็ดโนหนึ่งเว็บใหญ่จ่ายชัวร์และหนึ่งเดียวในไทย ที่มีกลุ่มนำเล่นครบทุกสาย ไม่ว่าจะบอลสล็อต หรือบาร์ และมีระบบ auto ทำงานรวดเร็วภายใน 5 วินาที การันตีด้วยยอดผู้เล่นมากกว่า 500,000 คน มีทีมงาน support ตลอด 24 ชั่วโมง เพียงแค่เข้าไปที่ไลน์แล้วพิมพ์ @อู้ฟู่เล่นแบบมีสไตล์ เล่นแล้วได้ชัวร์ต้องอู้ฟู่